พามาเบิ่งขีดความสามารถเครื่องดัดโค้งช่างเฮงพี่น้อง อันนี้นี่วงกลม 60 เซนพี่น้อง วงกลม 60 เซนนะครับผม อันนี้ยังดัดได้ ยังสวยนะครับผมเนี่ย ยังสวยเนียนๆ อย่างนี้เลย อันนี้วงกลม 60 อันนี้ 80 พี่น้อง อันนี้ 80 นี่ดัดเสร็จแล้ว อันนี้ของลูกค้าสั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ 80 เซน อันนี้ของลายไม้พรีเมียร์ 119 ทั้งหมดเลย 80 แปดวงนะครับพี่น้อง อันนี้ตัวนี้แปดวง แล้วก็ตัวนี้วงกลมพี่น้อง อันนี้วงกลมใหญ่ๆ สูงสิเลยพี่น้องนี่ 2 เมตร 20 นะครับผม 2 เมตร 20 เซน ก็คือเนี่ยเป็นวงเดียวสิเลยพี่น้อง เห็นบ่พุ่นน่ะ เว้ย นี่แหละพี่น้อง ขีดความสามารถของไอ้เครื่องดัดโค้งของช่างเฮงนะครับผม นี่เบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นบ่ วงกอกวงกลมพุ่นน่ะ พุ่น กองเอเล่เด้อพุ่นน่ะ พี่ อยู่พี้ก็ อยู่นี่ก็มีพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เอ้ย อันนี้วงน้อยพี่น้อง นี่วงน้อยๆ นี่เบิ่งพี่น้อง วัดให้เบิ่งนี่ เออ อย่างงามเลยพี่น้อง สิบอกให้นี่ นี่เห็นบ่นี่ 58 เซนพร้อม เห็นบ่นี่ บ่ฮอด 60 ซ้ำนี่ 58 เซนพี่น้อง โอ้ย ยังงามอยู่นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งฮอยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บ่มีฮอยมีหยังเลยพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ งามบ่พุ่นน่ะ เออ เนี่ย จ๊ะเอ๋ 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 เห็นบ่นี่ เฮ้ย